แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอา
ขอแสดงความยินดี
ผมจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อย ไม่มากหรอกครับ การที่ให้รางวัลผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ติดคุกติดตาราง เป็นคนที่ผ่าน ทุกกระบวนการเวลาผมฟังเด็กสองคนนี้แบมกับตะวัน ผมเข้าใจเขา เพราะว่าความหลากหลายที่ผมมี วันหนึ่งผมนอนอยู่ที่คอนโด100 ล้าน อีกวันหนึ่งผมต้องมานอนพื้น ทุกๆคน ถ้าอยากจะ รู้ ก็ต้องหลากหลาย หนูสองคน อยู่ในภาวะ ที่อายุยังน้อยแต่มีจิตใจที่ กล้าต่อสู้น่ายกย่อง เราอยู่ในโลกที่เป็นเพียงเปลือกนอก เราอยู่ใน งานศพ ที่สำคัญกว่าคนตาย เราอยู่ในงานแต่ง ที่สำคัญกว่าความรัก เราสนใจหีบห่อ มากกว่าของที่อยู่ข้างใน ผมต้องพูดอย่างนั้นว่า ผมนั้น เป็นผู้ที่ ไม่สนใจสิ่งที่อยู่รอบข้าง คุณอาจจะถามผมว่าไม่สนใจแล้วคุณมาทำไมในรางวัลวันนี้ ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ ว่าสิ่งที่ผมทำนั้น เป็นเจตนารมณ์ของผม ผมมาที่นี่ เพราะว่า The People ให้เกียรติผม ผมมาให้เกียรติ แต่สำหรับรางวัลนี้ มีเขียนชื่อ ผมขอปฏิเสธการรับ เหตุที่ผมปฏิเสธ เพราะว่า The People ควรจะไปให้คนที่มีคุณค่าอีกมากมายในสังคมนี้ คุณค่าของคนที่สร้างความบันเทิง คุณค่าของคนที่ต่อสู้ คุณค่าของคนนี้อยู่ในสังคมอีกมาก ผมมาพูด ไม่ใช่เพราะผมหยิ่ง ผมมาพูดจากใจ ผมมานั่ง เป็นชั่วโมง ผมไม่ได้ต้องการรางวัลครับ สิ่งที่ผมทำ ผมต้องการทำให้สังคมได้เห็น และผมก็ไม่สนใจ ในสิ่งที่ให้ผม เพราะนี่เป็นสิ่งที่ผม เลือกเอาเอง และสิ่งที่ผมเลือก ผมก็พร้อมที่จะรับ ชะตากรรมของผม ดังนั้นผมขอขอบคุณ ทุกคน ที่คุณมานั่งฟัง คุณนั่งฟังนักการเมือง แน่นอนครับ นักการเมืองคือวอลันเทียร์ คือผู้อาสา การเมือง ก็คือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ผมนั่งฟังมาว่า เรากำลังจะเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนโลก ผมก็ยังเห็นประเทศไทยมันอยู่ในที่เดิมบนแผนที่โลก มันไม่ได้ขยับไปไหนหรอกครับ แต่มันเป็นความฝัน ของคนแต่ละคนฝันไม่เหมือนกัน คุณ มีความฝันยังไง คุณก็ฝันไปครับ สำหรับผมเนี่ย ผมต้องการทำในสิ่งที่ผมต้องการทำโดยไม่ต้องการหวังผลรางวัลใดๆ ผมจะพูดอีกนาทีหนึ่ง และคุณก็อย่าได้มาต่อว่าผม คิดว่าผมทำตัวเด่นทำตัวดังขอร้อง เพราะผมนั้น คุณจะเรียกผม ยังไงไม่มีปัญหา เพราะผมไม่สนใจ คุณจะเรียกผมว่าแมงดา ใน CNN เคยมาสัมภาษณ์ผมบอกว่า What are you doing Mr. Chuwit? You are a massage parlor. You are a pimp. Don't call me pimp. Call me super pimp. เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ผม ไม่แคร์ครับ ถ้าคุณอยากจะใช้คนอย่างผม ผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละครับ ผมแก่เกินไปที่จะเปลี่ยน ผมเป็นสีเทา ผมก็บอกว่าผมเทา ผมไม่เคยบอกว่าผมขาว แต่ไอ้สังคมที่อยู่กับเปลือกนอกอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ ไอ้คนที่มันอยู่ในเปลือกนอกและทุกวันนี้คนเราอยู่แค่กับพีแค่เปลือก ดังนั้น รางวัลนี้ ผมขอ วางไว้ตรงนี้ ผมขอขอบคุณ ไม่มีสิ่งใดเลยที่ผมจะปฏิเสธ ไม่ใช่ผมไม่อยากรับ แต่รางวัลที่คุณให้ผมนั้นผมคิดว่ามีคนที่สมควรที่จะได้รางวัล People Award มากกว่าผมครับ ผมขอขอบพระคุณ ในน้ำจิตน้ำใจ ที่คณะกรรมการทั้งหลายได้มอบให้ผม ผมหวังว่า อย่างคุณแบม คุณตะวันซึ่งเป็นน้องที่อายุ20 กว่า และเขามีตัวตน ในการต่อสู้ในขณะที่บางคนอายุ20กว่าเขายังต้องเที่ยวดูหนังฟังเพลงไม่สนใจอะไร นี่คือบุคคลที่จะเป็นอนาคต เขาอาจจะมาเร็ว แต่เขามีอุดมการณ์ของเขา ในขณะที่อีกคนนึง มีความบันเทิงแน่นอนชีวิตต้องมีความบันเทิงหรือเปล่า ผมขอ พูด และขอแสดงความจริงใจ ผมไม่มีสิ่งใดที่จะไปคิด เป็นอื่น แต่สิ่งที่ผมคิดว่า รางวัลที่มีคุณค่านี้ ควรจะมอบให้ กับคน อีกจำนวนมาก ในสังคมนี้ ในสังคมที่มีเปลือกนอก สิ่งที่ผมทำสังคมจะต้องตัดสินผมครับเพราะผมเอง อีก3วัน อีก4วันอีก5วัน อย่างเงินที่เอามาให้ผมเนี่ย ถ้าผมไม่แน่จริงเนี่ย ผมตายไปแล้ว เพราะอะไรเพราะผมเอาเงินมา6 ล้าน ท่านก็อ่านข่าว แต่ดีว่า สิ่งที่ผมทำนั้นผมไม่ได้สนใจ คุณบอกผมเอาผมก็เอาจริงแต่ผมเอาไปให้โรงพยาบาล แล้วคุณบอกว่าทำไมผมไม่พูดก่อนแล้วทำไมผมต้องพูดก่อนล่ะ เพราะผมไม่สนใจไง ดังนั้นรางวัลนี้ผมขอขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณ People ขอบคุณคนที่มา ฟังผมเล็กๆน้อยๆก็ขอพูดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจผม แต่รางวัลเนี่ย ผมรับไม่ได้จริงๆเหตุที่ผมรับไม่ได้ ก็เพราะผมคิดว่ามีคนที่สมควรจะได้รางวัลนี้ มากกว่าผม วันหนึ่ง ผมอาจจะไปทำสิ่งที่เลวระยำ แล้วคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มึงแม่งน่าจะเอารางวัลมาคืน คุณไม่ต้องตัดสินผมอะ เพราะสิ่งที่ผมทำ ผมเต็มใจที่ผมจะทำและผมพร้อมที่จะรับในสิ่งที่ผมกระทำไปขอบคุณครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย